วิธียืนยันตัวตนแอปเป๋าตังที่ตู้กรุงไทยนะครับ ตู้กรุงไทยเนี่ยอันนี้คือตู้กรุงไทยที่คุณต้องไปยืนยันตนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ พาไปทำในสถานที่จริงด้วย ในที่ตู้กรุงไทยของจริงเลยนะครับ ว่าต้องกดปุ่มไหนทำอะไรบ้างนะครับมันมีการอธิบายเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยดูคลิปนี้คุณจะยืนยันตนในสำหรับตู้กรุงไทย รุ่นใหม่นะครับ แบบนี้สี เทาอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือตู้รุ่นใหม่คุณต้องหาตู้นี้ให้เจอนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตู้นี้เนี่ยจะอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ ตู้นี้ก็จะอยู่ ตามธนาคารนะครับ กรุงไทยนะครับ หรือตามที่ที่มีตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยครับ ให้คุณมองหา คือมันจะมีสองแบบ ถ้าตู้ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีช่อง ใส่บัตรประชาชนหรือ ไอ ดี card ไอ ดี Confirm นะครับ คือตู้นี้จะมีความพิเศษก็คือ ตู้ เอ ที เอ็ม ชนิดนี้จะมีช่องใส่ บัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งใช้สำหรับการยืนยันตนในแอปเป๋าตังนั่นเองนะครับ ในกรณีที่ คุณเนี่ย แอปเป๋าตังขึ้นให้คุณยืนยันตัวตนนะครับ คุณจะต้อง เอาบัตรประชาชนนะไปที่ตู้นี้นะครับ แล้วกด ทำตามขั้นตอนซึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูในคลิปนี้นะครับ ว่าจะทำได้อย่างไรนะ หลังจากหาตู้ได้แล้วนะครับ คุณได้หาตู้เจอแล้วตู้กรุงไทยนะครับ ที่เป็นแบบรุ่นใหม่แบบที่ผมบอกนะครับ จะเจอตามห้างชั้นนำนะ จะเป็นห้างที่คุณใช้บริการนะครับ หรือสถานที่ที่มีธนาคารกรุงไทยอยู่นะครับ ก็ไปตามหาตามที่เหล่านั้นนะครับ จะเจอตู้เหล่านั้นนะ โอเค หรือพิมพ์ใน Google ไปก็ได้นะครับ ว่าตู้กรุงไทย นะ ตู้ ไอ ดี กรุงไทยอะไรเงี้ย พิมพ์ใน Google นะครับ ตู้รุ่นใหม่ แล้วเดี๋ยวก็จะเจอนะครับ อ่ะ ทีนี้เจอตู้แล้ว เดี๋ยวผมจะให้คุณดูภาพตรงนี้ก่อนว่าต้องกดอะไรบ้างครับ เดี๋ยวจะพาไปกดจริงนะครับ ตอน ตอนที่หลังจากตรงนี้จบนะ โอเค เรามาเริ่มกันนะครับ อันดับแรกนะครับ คุณจะยืนยันตนเนี่ย เมื่อคุณเจอตู้ครับ หน้าจอตู้จะเป็นหน้าจอใช่ไหม ให้คุณเลือกที่ยืนยันตนนะครับ โดยยืนยันตน Confirm ไอ ดี คุณจะสังเกตเห็นนะครับ ยืนยันตน Confirm ไอ ดี แบบนี้นะ ให้เลือกเมนูยืนยันตนไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม นะครับ กดที่ตรงนี้เลยยืนยันตนนะ เมื่อเลือกยืนยันตนเสร็จขั้นตอนที่สองครับ ก็จะให้ยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชนนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณกด รับทราบและรับรองนะที่สอง ขั้นที่สามครับ คือจะเป็นยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตนครับ ตรงนี้เนี่ยคุณก็ ให้ดูให้ดีๆนะครับ แล้วก็กดยินยอม ต่อไปครับ ให้คุณเสียบบัตรประชาชน ในช่องยืนยันตัวตน Confirm ไอ ดี โดยหันด้านที่มีชิป ขึ้นนะครับ นะ ก็คือบัตรประชาชนคุณเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าบัตรประชาชนของเรานะครับ จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมีชิปเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เอาช่องที่มีชิปเสียบเข้าไปนะ ช่องที่มีชิปเสียบเข้าไปในช่องนะครับ ในตู้ นะ ก็เสียบเข้าไปปุ๊บ ตามนั้นเลยนะ โอเค เสียบบัตรประชาชนในช่องนะครับยืนยันตนหันชิปขึ้นนะครับห้ามเสียบบัตรประชาชนในช่องเสียบบัตร เอ ที เอ็ม นะอย่าไปผิดช่องนะครับมันจะมีช่องข้างล่างมองไปที่ด้านล่างตู้จะเจอช่องตรงนี้ก็เสียบเข้าไปครับ จากนั้นเนี่ยรอระบบตรวจสอบเพื่อยืนยันข้อมูลของท่านนะครับแล้วก็เมื่อระบบตรวจสอบสำเร็จก็นำบัตรประชาชนออกนะครับตรงนี้เนี่ย จะล่าสุดนะครับอันนี้คือเดี๋ยวผมบอกล่าสุดให้อันนี้นะอันนี้เนี่ยอันนี้มีห้าใช่ไหมแต่ในล่าสุดครับจะมีการเดี๋ยวจะพาไปทำมีการสแกนใบหน้าด้วยนะครับต้องถ่ายรูป นะครับถ่ายรูปของคุณ นะเป็นหน้าของคุณ นะแล้วก็กดยืนยันนะเป็นการยืนยันตนนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำกันต่อในแอปกันไปดูกันต่อเลยครับ สำหรับการยืนยันตนครับเราจะต้องทำการเปิดแอปเป๋าตังนะครับกดแอปเป๋าตังเปิดมานะครับแล้วก็ใส่ข้อมูล เข้านะครับอันนี้ต้องโหลดแอปเป๋าตังอะไรเรียบร้อยนะครับก็ต้องใส่ข้อมูลตามนี้เลยก็คือปิด Wi-Fi นะครับเป็นอย่างนี้ระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือข้อมูลบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับตามตามขั้นตอนนี้แล้วกดถัดไปครับ เมื่อคุณกดถัดไปเสร็จก็จะให้คุณจัดการข้อมูลส่วนบุคคลครับตรงนี้ต้องกดยินยอมนะแล้วก็ กด ยืนยันนะครับมากดยินยอมไปปั๊บ หลังจากกดยินยอมเสร็จเป็นสีน้ำเงินก็กดยืนยันแบบนี้นะครับ อ่าเมื่อมาตรงนี้เขาก็ขึ้นยินยอมอ่านข้อมูลให้เรียบร้อยเมื่ออ่านเสร็จแล้วก็กด ยินยอมได้เลยครับเมื่อกดยินยอมอ่าตรงนี้แหละคือข้อมูลสำคัญให้คุณใส่เลขบัตรประชาชนด้านบนครับแล้วก็ใส่เบอร์มือถือที่ใช้บนอุปกรณ์นี้นะครับเบอร์มือถือที่สมัครบนแอปเป๋าตังนั่นแหละ ของคุณให้เรียบร้อยครับใส่ให้เสร็จสิ้นเมื่อใส่สีเสร็จแล้วก็กดถัดไปตรงนี้นะครับกดถัดไปได้เลยนะ เพื่อไปหน้าต่อไปนะครับซึ่งไอ้หน้าต่อไปเนี่ยคือไคลแม็กครับคือจุดสำคัญคือหน้านี้คือหน้าที่ผมบอกว่าถ้าใครขึ้นหน้าแบบนี้คุณจะต้องทำการนำบัตรประชาชนไปยืนยันตนที่จุดบริการครับซึ่งอันนี้เนี่ยคือหน้าที่คุณต้องไปทำครับซึ่งไปต้องทำที่ตู้อย่างที่ผมได้บอกตั้งแต่ต้นคลิปแหละเป็นตู้รุ่นใหม่นะครับ นะตู้รุ่นใหม่กรุงไทยสีเทานะตรงนี้สามารถกดรายละเอียดอ่านได้ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยผมได้เล่าให้ทุกท่านได้ทราบกันไปแล้วนะครับอ่าคุณจะได้เห็นผมต้องไล่เรียงเนื้อหาไหมผมจะได้อธิบายให้คุณเห็นภาพซึ่งอ่ะอันนี้ก็คือตู้ก็จะเป็นข้อมูลแบบนี้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกในการทำจริงเนี่ยก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับก็ตรงนี้อ่านให้เรียบร้อยนะครับสำหรับรายละเอียดตรงนี้เมื่ออ่านเสร็จก็กดย้อนกลับไปได้เพื่อไปหน้าของการ ยืนยันตัวตนนะครับตรงนี้เนี่ยหน้าที่ของคุณคือหาตู้แล้วก็ทำการยืนยันตัวตน ได้เลยครับตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการรอคิวก็รอคิวตู้ ตามปกตินะครับถ้าไม่มีคิวก็เร็วเลยนะ สามารถอ่านรายละเอียดได้สามารถค้นหาตู้ เอ ที เอ็ม นะครับหรือสาขากรุงไทยใกล้ๆคุณได้ นะครับในส่วนของตรงนี้นะ โอเคตอนนี้ผมอยู่หน้าตู้แล้วนี่คือหน้าตู้กรุงไทยรุ่นใหม่นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับตู้สีเทาจะเห็นสีเทาชัดเจนเลยก็เข้ามาที่ตู้นะครับสำหรับรายละเอียดตรงนี้เนี่ยก็ จะสังเกตเห็นนะครับว่าตู้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ สิ่งที่สำคัญคืออันนี้เห็นไหมหน้าจอตรงนี้ก็คือคุณจะต้องเข้าไปที่ตู้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะต้องยืนยันตัวตน ตามนี้เลยนะครับ ตามรายละเอียดนี้ ซึ่งสิ่งที่สำคัญคืออย่างที่ผมบอกต้องพกบัตรประชาชนเอาไว้นะครับ แล้วเสียบบัตรประชาชนเข้าไปในช่องนี้นะ ขอบคุณพี่ท่านนี้มากเขามาช่วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย จริงๆก็ให้ใส่ไปในช่องนี้แหละนะครับดีมากๆ อันนี้ก็กดเข้าไปนะครับ ตามรายละเอียดตรงที่ผมได้กดเลยนะครับ คุณกดตามผมได้เลยนะ ตรงนี้นะก็จะเป็นยินยอมนะจะค่อนข้างไปเร็วหน่อย ก็กดยืนยัน นะครับ รายละเอียดตรงหน้านี้นะครับ ก็ทำรายการกด ตกลงตกลงนะครับ ใส่บัตร เมื่อกี้ผมใส่บัตรไปล่วงหน้าแล้วนะครับอ่าก็รายละเอียดตรงนี้ครับ อันนี้เดี๋ยวจะมีการยืนยันตัวตนด้วยนะครับ ก็กดตามขั้นตอนตามที่ผมได้บอก อันนี้ให้ถ่ายภาพนะครับ ก็กดตกลงยืนยันถ่ายภาพไปได้เลยครับ อ่า ก็ใจเย็นค่อยๆทำนะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยก็คือขยับ การหน้าของคุณให้ตรงนะครับ ตรงที่กล้องแล้วตามองไปที่กล้องนะครับ กล้องเมื่อกี้นะ แล้วเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็กดถ่ายภาพที่หน้าจอได้เลยนะครับ เมื่อถ่ายภาพเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็จะสามารถยืนยันตนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เมื่อคุณถ่ายภาพเสร็จนะครับ ถ้าไม่เสร็จเนี่ยให้ถ่ายภาพอีกครั้งนะ กด ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กดตกลงยืนยันได้เลยนะ ตอนถ่ายภาพตรงนี้ ซึ่งเอาหน้าคุณให้อยู่ในกรอบตามที่เขากำหนดนะ อันนี้เนี่ยคือส่วนสำคัญมากๆครับ ผมก็ทำอยู่นานเหมือนกันนะครับ แต่ก็สามารถทำได้ ถ้าทำไปเรื่อยก็จะชินเองนะง่ายๆนะครับ เมื่อหน้าคุณอยู่ตรงตามนี้ก็กดยืนยันได้เลย นะครับ ภาพที่มันถ่ายออกมาก็ต้องถูกต้องนะครับ เมื่อถูกต้องเสร็จแล้วนะครับเขาจะขึ้นแบบนี้นะครับ ธนาคารได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่ใช้บริการ ผมได้ทำการยืนยันตัวตนแอป เป๋าตังเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเมื่อผมยืนยันตัวตนในตู้กรุงไทยนะครับ เรียบร้อยเนี่ย ผมต้องบอกก่อนนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณทำตามที่ผมได้บอกเนี่ย บางท่านนะครับ จะทำปุ๊บสำเร็จเสร็จสิ้นเลยก็คือจบเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอย่างอื่น แล้วก็คือเสร็จสิ้นจบนะ แต่ของผมเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมนะครับ ผมยืนยันตัวตนนะครับ เข้าไปแล้วตามขั้นตอนที่ทำในคลิปนะครับ แต่ว่า พอทำปุ๊บ มันไม่เปลี่ยนหน้านะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เข้าไปติดต่อกับธนาคารกรุงไทยนะครับ วิธีการที่คุณไปติดต่อธนาคารกรุงไทยก็คือกดคิวนะครับ ตามปกติเลยบอกธนาคาร กรุงไทยนะครับ บอกว่าคุณเนี่ยยืนยันตนโดยพยายามที่ตู้แล้วไม่ได้นะเขาก็เลยที่ถ้าคุณสังเกตในแอปเขาจะเขียนอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าทำที่ตู้ไม่ได้ให้ติดต่อธนาคารนะครับ อันนี้เนี่ยก็ผมก็ทำไม่ได้ เพราะว่าของผมเนี่ยเป็นกรณีอันนี้เนี่ยเผื่อท่านอื่นนะครับ จะเป็นเหมือนกัน กรณีของผมครับคือผมได้ทำบัตรประชาชนใบใหม่ นะบัตรประชาชนใบเก่าที่เคยอยู่ในแอปเป๋าตังเก่าหรืออยู่ในธนาคารกรุงไทยอันเก่าเนี่ยอันนั้นเนี่ยเป็นบัตรประชาชนใบเก่าซึ่งส่งผลให้ผมเนี่ยไปยืนยันตนที่ตู้นะครับเอาบัตรประชาชนไปใส่ที่ตู้แล้วสแกนหน้าเสร็จปุ๊บอะไรแต่มันไม่ผ่านเพราะว่าเป็นหน้าที่เป็นหน้าบัตรประชาชนใบเก่านะครับไม่ใช่ปัจจุบันดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องอัปเดต บัตรประชาชนนะครับเพราะว่าบัตรประชาชนเนี่ยเขาต้องถ่ายบัตรประชาชนเพื่อเช็คใช่ไหมบัตรประชาชนมันไม่ได้ตรงกันมันก็เลยมีปัญหาดังนั้นเนี่ยก็เลยจะต้องจัดการเรื่องของบัตรประชาชนนะครับให้เป็นบัตรประชาชนที่ถูกต้องนะครับ อ่ะก็ทำให้บัตรประชาชนเนี่ยเป็นบัตรประชาชนใบใหม่ นะก็คืออันนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของทางธนาคารต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเขาก็จัดการเอาบัตรประชาชนใบใหม่ของผมเนี่ยก็จะ พอได้คิวพอกดคิวรอคิวจนถึงได้คิวเราแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะเอา ทำการยืนยันตนนะครับโดยเอาบัตรประชาชนของเราเนี่ยไปทำการใส่ข้อมูลเข้าใหม่ในทางระบบของทางแอปเป๋าตัง เมื่อทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็เป็นอันเสร็จจบนะครับผมก็ยืนยันตนสำเร็จเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวมาให้ดูการยืนยันตนหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับอ่าเปิดแอปเป๋าตังเข้ามา เมื่อคุณเปิดแอปเป๋าตังมานะครับหน้ายืนยันตนเสร็จเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะให้คุณใส่พินนะผมใส่พินก่อน อ่าเมื่อผมใส่พินแล้วนะครับระบบจะเข้ามาสู่หน้านี้นะซึ่งอันนี้คือหน้าปกตินะครับแต่การยืนยันตนเนี่ยเนี่ยอันนี้จริงๆแล้วจริงๆมันจบตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะครับคือเนี่ยถ้าในหน้านี้คือถือว่ายืนยันตนเสร็จแล้ว นี่เองแค่นี้เองครับ ถ้าเกิดว่ามันเข้าหน้านี้หน้า G Wallet ไม่ได้หน้าที่มันเห็นหน้าแรกเป๋าตังเปย์บริการหรือว่าโปรไฟล์เนี้ยถ้ามันไม่เห็นหน้าตรงเนี้ย นะครับคือหมายความว่ายืนยันตนยังไม่สำเร็จแต่ถ้าเห็นหน้าแบบนี้แล้วนะครับแสดงว่ายืนยันตนสำเร็จเนี่ยตรงนี้ขึ้นชื่อนามสกุลของคุณนะครับขึ้นเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้เห็นจะเขียนว่ายืนยันตนแล้วนะถ้าตรงนี้ยังไม่ยืนยันตนต้องกดตรงนี้ด้วยนะครับกดปุ๊บแล้วก็ทำการสแกนหน้าอะไรเรียบร้อยให้มันเป็นยืนยันตนที่เขียวแบบนี้ด้วยนะครับโอเคอ่าอันนี้ฝากเอาไว้นะโอเคครับ อ่าก็ตามนี้ เป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับการยืนยันตน แอปพลิเคชันเป๋าตังผ่านทางตู้นะครับซึ่งอันนี้เพิ่มเติมไปถ้าตู้ไม่ผ่านเนี่ยก็ไปติดต่อธนาคารกรุงไทยครับให้ธนาคารจัดการให้อาจจะเป็นเหมือนผมก็ได้นะครับที่บัตรประชาชนมีการเปลี่ยน นะโอเคครับก็เป็นตามนี้ครับ